การติดตั้งหลังคาชิงเกิ้ลรูฟกรุงเทพ การติดตั้งหลังคาชิงเกิ้ลรูฟสำหรับกันสาดหลังบ้าน โดยทีมงาน Shingle Roof KUNNAPAB ในเขตประเวศกรุงเทพให้กับบ้านลูกค้า โดยลูกค้าตัดสินใจเลือกใช้ชิงเกิ้ลรูฟหรือหลังคายางมะตอยกับเรา เนื่องจากเชื่อมั่นในทีมช่างหลังคามืออาชีพของ KUNNAPAB Home Solution
แฟนผมชอบมากเลยครับ บอกติดตั้งแล้วดูหรูหรา ต่างจากบ้านตรงข้ามเลยครับผม
ลูกค้าติดตั้งแล้วประทับใจมาก เพราะทีมงานของเราเลือกใช้แผ่นหลังคาแบรนด์อเมริกันแท้นำเข้าจากประเทศอเมริกา ผ่านการอบรมการติดตั้งหลังคาชิงเกิ้ลรูฟตามแบบสากล และใช้อุปกรณ์ติดตั้งชิงเกิ้ลรูฟตามมาตรฐานของผู้ผลิต สนใจติดตั้งหลังคาชิงเกิ้ลรูฟโดยทีมงานมืออาชีพ โทร 0955150600 LINE @KUNNAPAB